ช่วง108 Variety สนับสนุนโดย Oriental Princess เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย กลับมาอยู่ด้วยกันต่อใน 108 Living นะคะ และตอนนี้มันก็ยังอยู่กับสามผู้กำกับชื่อดังนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องรัก 7 ปีดี 7 หนนั่นเอง คุยถึงที่มาของหนังเรื่องนี้ก่อนดีกว่าพี่เก้งว่า
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ไงโปรเจกต์นี้คะ
คือมันเป็นโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำเพื่อฉลอง GTH
ครบรอบ
ครบรอบ 7 ปี
อืม
ซึ่ง ไอ้7 ปีนี้ฮะพอ ถ้าเราไปคิดกันโดยไอเดียแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยจะเป็นมงคลสักเท่าไหร่
จริงเหรอ
ก็ มีคนพูดว่าอาถรรพ์7 ปี
อ๋อ
คู่รักจะหย่าร้างกันไปอะไรฮะยิ่งเราอยากจะทำหนังรักด้วยเนี่ยไอ้เลข7มันคงไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่อะฮะ
เออใช่ใช่ใช่ อืม เออใช่ใช่ค่ะ
ก็เผอิญว่าผมไปพบว่ามันมี <coughs> ความเกี่ยวพันระหว่างเลข7กับคนเราเนี่ย
อืม
อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยถ้าในทางโหราศาสตร์นะฮะมันจะมีดาวดวงหนึ่งถ้าเป็นไทยเขาเรียกว่าดาวมฤตยู
อืม
หรือว่า
ชื่อน่ากลัว
หรือว่าเป็นดาวยูเรนัส
อ่า
ดาวดวงนี้เนี่ยมันจะบอกถึงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราแต่ละคนเลยอะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนไปในทางดีหรือทางร้ายนะฮะแต่ว่ามันจะบอกว่าชีวิตเราอาจจะเปลี่ยนไปทุกๆ7
อืม มันจะเปลี่ยน
ปี
เดี๋ยวมาถามถึงแต่ละเรื่องของแต่ละคนดีกว่า เริ่มจากอ่ะเด็กก่อนแล้วกันอย่างพี่กอฟโยงนี่อายุ14ถึง 21อันนี้ก็เป็นชื่อเรื่องเลยเหรอะคะ
ครับผม อ่า ใช่14เป็นชื่อตอนเลยครับ
เป็นชื่อตอนเลย
คือมันเหมือนกับว่า14 15 16 17 18เนี่ยเราอยู่ในโรงเรียนนะฮะเราอยู่ในสังคมที่ไม่ได้ออกมาสังคมข้างนอกอะโรงเรียนเราก็จะอยู่กันเท่านี้แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
และเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยก็ทุกวันนี้ฮะก็ เอาเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเป็นเหมือน
อืม อืม
อีกกิจกรรมหนึ่งของชีวิตแล้วอะตื่นมาก็ต้องเช็คต้องนู่นต้องนี่มันทำให้แต่ละคนเนี่ยมีตัวตนที่ชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
ในโลกไซเบอร์ฮะ
อ่าฮะ
แล้วพอเด็กๆเนี่ยพอมีความรักมันก็อยากจะแชร์ให้คนอื่นให้เห็นนู่นนู่นนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่ความรักแต่ก่อนนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ทุกวันนี้ความรักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแล้วใช่
อ่าฮะ อืม ไม่ใช่ละ อ่ะมาตอนที่สองบ้างดีกว่า21
ครับ
28
คือมันเป็นชื่อ 21/28 เพราะว่ามันเล่าเรื่องของตัวละครคู่หนึ่งในช่วงสองวัยคือตอนที่ทั้งคู่อายุ
อ๋อ 21/20 ค่ะ อืม
21 แล้วก็จะเล่าอีกทีคือตอนที่อายุ
อ๋อ
28
ค่ะ
ซึ่งจะเหมือนว่ามันก็จะตัดไปตัดมาระหว่างสองอายุนี้เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่า
อ่าฮะ ความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ความเปลี่ยนแปลงของเพราะว่าจริงๆประเด็นที่เราคุยกันในตอนที่
ค่ะ
คิดคอนเซปต์หนังเรื่องนี้ก็คือว่า มันคือเรื่องความเปลี่ยนแปลงฮะเราเลยสร้างคู่รักคู่หนึ่งขึ้นมาแล้วก็ให้เห็นว่า
อืม ค่ะ
ตอนที่เขาอายุ21กับตอนเขาอายุ28เนี่ยมันคิดเห็นมีมุมมองอะไรเกี่ยวกับความรักต่างกันยังไงอะไร
อ่าฮะ อืม มาเรื่องของพี่เก้งบ้างดีกว่า
ครับ
42
ฮะ
จุด
195
<laughs> นี่ถามก่อนแล้วกันชื่อเรื่องทำไมต้องมีเศษด้วยอะ
ฮะฮะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของ ผู้หญิงวัย 42 ผู้หญิงวัย
อืม
42 ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็เกิด วิกฤตการณ์ในชีวิตแล้วก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ที่ สูงขาวแล้วแขนล่ำมากเนี่ย
คือนิชคุณอะ
มาแนะนำให้เขาวิ่งมาราธอนคือผู้ชายคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยฮะมาชวนวิ่งมาราธอนแต่การวิ่งมาราธอนเนี่ย
ค่ะ อืม
มันกลายเป็นสิ่งที่ให้คำตอบกับผู้หญิงคนนี้ในการใช้ชีวิตได้ฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าระยะทางของการวิ่งมาราธอนเนี่ยฮะ
โอ้โหจริงเหรอ ค่ะ ค่ะ
มันมีความยาว 42.195 กิโล
อ๋อ
พอดี
โอเคไม่ใช่อายุแต่ก็ใกล้ใกล้เคียงกับอายุเหมือนกัน
ฮะ มันดันมีอะไรพ้องกัน
พ้องกันมันพ้องกัน
เดี๋ยวไปดู
ใช่
กันแล้วเลือกนิชคุณ
ครับ
จุดแรกที่เลือกเขาเพราะอะไรคะ
เราอยากได้ วัยรุ่นที่ดูเป็นผู้ใหญ่นั่นเองครับแต่ว่า
อืม
จริงๆวัยรุ่นที่ดูเป็นผู้ใหญ่ที่เราเห็นหน้ากันก็มากครับเผอิญว่า
ค่ะ
โปรดิวเซอร์ของเราโปรดิวเซอร์คุณวรฤดีเป็นคนเสนอชื่อนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งที่เขากำลังทำนี่มันระดับโลกกว่าเยอะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เวลาเราก็รู้ว่าโอ้โหเขาต้องทุ่มเทเวลาให้กับการซ้อมอะไรมากมายแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ามีวันหนึ่งที่เขามานัดกับผม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เพื่อรับประทานอาหารเย็นแล้วก็อยากให้ผมเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง
อืม อื ม
ผมก็ไปเล่าให้เขาฟังโดยไม่ได้มีความหวังอะไรนะฮะแต่ว่าก็เล่าแบบเล่าหมดเปลือกครับปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ โอเค
คุณนิชคุณชอบอยากจะเล่นเรื่องนี้เลยฮะเขาก็อยากจะทดลองเล่นหนังบ้างแต่
ค่ะ อืม อืมก็เป็นเรื่องแรกในชีวิตของเขาด้วย
ใช่และในเรื่องแรกในชีวิตเนี่ยเขาอยากจะเล่นหนังไทย
ค่ะโอ้เขาก็รักชาตินะ
ครับ ฮะ
<laughs> แล้วก็เลือก GTH นะคะเป็นที่แรก
ก็ครับก็ขอบคุณมากที่เลือก GTH ฮะ
ฝากถึงคนดูนิดนึงดีกว่าค่ะอย่างของพี่โย่งนี่คิดว่าคนดูถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วก็คงความสนุกอะไรก็คงได้แน่นอนครับแต่ว่าดูจบแล้วเนี่ยน่าจะได้ข้อคิดได้แรงบันดาลใจดีๆจากหนังด้วย
อืม พี่ปิง
ก็ชวนให้มาดูกันเยอะๆนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยก็ให้ความรู้สึกใหม่ฮะอาจจะเป็นหนัง GTH ที่คุณอาจจะไม่เคยดูมาก่อน
พี่แก้งคะ
ครับ
ฝากอะไรถึงคนดูนิดนึง
ก็คงคิดว่าสิ่งที่เห็นเด่นชัดที่สุด ในการดูหนัง3เรื่องนี้ก็คือแรงบันดาลใจฮะแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในการมีความรักหรือในการจะดำเนินชีวิตต่อไปอีก7ปีข้างหน้าฮะของทุกคนนะครับ
อืม นี่ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะผู้กำกับโหมือหนึ่งทั้ง3คนเลยนะคะที่มาให้เวลาคุยกับเราแล้วก็พูดถึงหนังดีๆเรื่องนี้นะคะพี่แก้งพี่ปิงและพี่ก๊อฟค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ